เรามาคุยกับผู้ค้าบอกว่าพี่คะหนูอ่ะมาทำสัญญาเช่ากับตึกนะแต่หนูอ่ะจะขายของบนฟุตบาทของหนูซึ่งเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้
เราเลยเอาของลงไปตั้งเพื่อเราอยากรู้ว่าใครจะมาเคลียร์มาดูเสร็จปุ๊บเราได้คำตอบแค่ว่าร้านตุ๊กตามาชี้ว่าคุณจะเอา2ล็อกนี่ใช่ไหมล็อกละ10,000เราก็ต่อรองจาก 20,000 เหลือ 8,500 ได้ไหมพูดไปคุยมาคนนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นเอากับเจ้าของล็อกดีกว่าไปคุยกับเจ้าของล็อกโดยตรง เลยได้ ไลน์คนที่ชื่อหลี่จิงก็คุยต่อรองราคาสุดท้ายเขาให้ล็อกละ 8,000 ครับ
ก็จะกลายเป็น 16,000
คือที่ตรงเนี้ย มันเป็น3ล็อกล็อกละ1.70 เมตรทางนี้เขามาขอเช่าถ้าคุณจะเอาคุณก็เอาแผงของฉันไปในราคาที่คุณบอกมา 8,500 แต่ฉันเอาแค่ 8,000 เขาก็บอกไม่ได้เขาจะเอาหมดเลยเราก็บอกว่าไม่ได้มันไม่ใช่ของฉันคนเดียวเขาไปร้องเขตเขาเลยไปเจอที่เขตเราก็ไป
ป้าก็บอกว่า ถ้ามันเรื่องมากนักอะเธอก็เอาไปเลย 24,000 3ล็อกอย่านะคะ
ฉันไม่เคยพูดเลย
คุณพูดมันจะไม่เป็น 24,000 ได้ไงเพราะคุณมี3ล็อกเมื่อกี้คุณก็ยังพูดอยู่เลย
3ล็อกแต่มันไม่ใช่หน้าบ้านคุณมันหน้าบ้าน
ใช่คุณบอกถ้ารำคาญคุณเอาไปทั้งหมดเลยคุณบอกให้หนูอะเอาไปทั้งหมดเลยเราก็รับเรื่องนี้ไปบอกพี่สาวเรา ว่า 24,000 พี่สาวก็บอกไม่ไหว คุณก็บอกว่า 16,000เนี่ยฉันก็ลดให้คุณสุดๆแล้ว คุณจะมาบอกว่าไม่ได้เอา 24,000 เป็นไปไม่ได้ค่ะยังไม่จบนะคะคนชื่อนิดอะก็ด่าหนูว่าหน้าด้าน
ใครด่า
ก็ด่าหนูว่าหน้าด้าน
เจ๊ด่าเหรอเจ๊ด่าไหม
คุณมาว่าได้ยังไงว่าเขาเป็นมาเฟีย
คุณบอกว่าเป็นมาเฟียเหร
อดูภาพปะล่ะ
คุณอันนี้
ฉันถามหน่อยสิว่า ฉันมาเฟียตรงไหนฉันอายุตั้ง60 ฝ่าแล้วแต่คุณน่ะลงมาลงที่ที่เราจะขายของอ่ะโดยที่คุณไม่ได้บอกฉันสักคำหนึ่งว่าฉันจะลงมานะ
คลิปนึงอะค่ะเจ๊กำลังนับตังค์ที่เก็บจากตรงไหนมาเราไม่รู้แต่เห็นแน่ๆคือมีคนมาส่งตังค์ให้เจ๊
ตัวของกิฟต์กำลังจะบอกว่าเจ๊เขามาเก็บค่าคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ
คุณเรียกค่าคุ้มครองเขาไหม
อันนี้ไม่ขอพูดค่ะถามว่าเขายืนคุยอยู่หน้าร้านเขาไม่มีสิทธิ์นับเงินเหรอคะเขานับเงินแล้วเขาใส่กระเป๋าเขาไม่ได้รับจากใครมา
อีกนิดหนึ่งไอ้ที่ว่าฉันชนเขาว่าคุณช่วยแก้ข่าวให้ด้วยฉันไม่ได้ชนเขาเลยนะ
ชนหรือไม่ชนหนูไม่รู้มันชุลมุนค่ะแขนหนูก็ช้ำคือมันชุลมุนนะคะ ชน
โอ้ยทางฝั่งนู้นโอ้โห
พี่คะพี่ก็ดูหลักฐานเอาเองค่ะ
ตรงไปตรงมาได้ไหม
เรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปว่ากันบน
ศาล
เขาจะฟ้องอะสู้ไหมอะ
สู้ อยู่แล้ว